สวัสดีคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะคะวันนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ เอฟ ซี ของเรานั่นเองก็คือมิซึกินะคะ ไอ ดี นี้นั่นเองเนาะก็วันนี้จะมารีวิวเรื่องของสกินระดับ S นะฮะก็คือเมกาเอรูเรโดนั่นเองสำหรับสกินเมกาเอรูเรโดเนาะซึ่งเมกาเอรูเรโดกับเมกาเอรูเรโด shiny เนี่ยคือมันเป็น S พัทนะสำหรับ shiny ถ้ามี shiny ต่อท้ายก็คือเป็น S พัทนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราพามาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแบบอ่าเมกาเอรูเรโดนี่ที่ร่าง S พัทนะคะก็คือเมกาเอรูเรโดแล้วก็เป็น shiny อ่าเป็นร่าง shiny นั่นเอง แต่ถ้าเป็นร่างปกตินะฮะร่างปกติมันก็จะเป็นตัวนี้อ่าร่างปกติมันก็ไม่มี shiny ต่อท้ายนะมีแค่เป็นเมกาเอรูเรโดเนาะก็จะเป็นธาตุก็จะเหมือนกันเลยก็คือพลังจิตแล้วก็ต่อสู้นั่นเองสำหรับของที่จะใช้อัพนะฮะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยเป็นผู้เล่นใหม่อยู่เลเวลยังไม่ถึง เจ็ดสิบนะฮะแล้วอยากจะทำตัวนี้ระดับ S เนี่ยเป็นเมกาเนี่ยคือจะทำยังไงนะคะใช้ของอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยเนาะไปที่ระบบเมกาเลยนะระบบเมกาแล้วก็มีคนขอเรื่องของนกอะไรอย่างนี้ยังไม่มีแบบใครที่ทำเนาะเออไม่มี ไอ ดี ถ้าใครมีก็ส่งทักแชทเพจมาได้นะฮะหรือตัวนี้ตัวด้วงตัวด้วงเคยทำไปแล้วนะฮะตัวนี้ก็เคยทำไปแล้วเนาะก็กดลิงก์ใต้คลิปนะ playlist รีวิวโปเกมอนเลื่อนหาดูกันได้เลยนะฮะเราเคยทำไว้อยู่แล้วเนาะมาดูที่เมกาเอรูเรโดเลยนะฮะพลังจิตต่อสู้นั่นเองของที่ต้องใช้เนี่ยใช้อะไรบ้างสำหรับใครที่อยากจะทำเนาะสำหรับใครที่อยากจะทำย้ำนะเดี๋ยวเผื่อแบบใครแบบเฮ้ยอันนี้มันไม่โหดไม่นี่แต่อันนี้บอกสำหรับคนที่อยากจะทำเนาะเผื่อใครยังเลเวลไม่ถึงเจ็ดสิบจะได้เตรียมของไว้ล่วงหน้านะคะสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเมกาเอรูเรโดอัพถึงสิบสองดาวนะคะอัพให้เต็มนะถึงจะมากดใส่ตรงนี้ได้นั่นเองแล้วสิ่งต่อมาของต่อมาที่เราต้องเตรียมก็คือหินดาวหินดาวเนี่ยก็คือเตรียมไว้สิบนะคะสิบอันนะก็คือหาได้จากตู้ trinket นะฮะนี่ตู้นี้แล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะฮะอีเวนต์ต่างๆที่แบบมีให้กดรับฟรีหรือแจกหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็กดรับแล้วก็จองไว้สิบอันนะฮะแล้วก็มีเป็นเศษสีทองเศษสีทองเนี่ยจะใช้ห้าสิบเศษนะคะก็มีมาจากกิจกรรมอีเวนต์อ่าแล้วก็ภารกิจต่างๆหรือ quest หรือพวกอ่าเปิดตู้กาชาต่างๆก็จะมีกล่องแล้วก็มีเศษสีทอง drop มาให้เนาะก็เก็บสะสมได้ให้ครบห้าสิบนะคะดองไว้ห้าสิบนั่นเองแล้วลูกแก้วอีโวลูกแก้วอีโวเนี่ยคือหกสิบลูกนะคะทุกคนสำหรับการเตรียมเนาะแล้วก็จะย่อยเนี่ยจะต้องใช้เศษระดับ S หรือตัวโปเกมอนระดับ S ก็ได้นะคะเนี่ยเศษที่ตัวที่แบบเฮ้ยไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็มาย่อยได้ตรงนี้แต่จะได้ทั้งหมดแค่วันละยี่สิบครั้งนะคะทุกคนเนี่ยก็เอาตัวโปเกมอนก็ได้ถ้าอยากได้เยอะๆแล้วแบบตัวโปเกมอนไหนที่ ได้มาซ้ำเยอะอ่าได้มาซ้ำเยอะก็แลกตรงนี้ได้นะฮะสิ่งต่อมาก็คือนี่เศษนะฮะเศษเมกาตัวนี้เนี่ยเศษตัวนี้ก็จะหาได้จากอ่าเศษโปเกมอนระดับ S เหมือนกันนะฮะหรือตัวโปเกมอนแต่ว่ามันจะระบุธาตุก็คือระบุธาตุของตัวมันเองก็คือแบบพลังจิตกับต่อสู้นั่นเองแต่นี่แปลกนิดนึงคือมันขึ้นมาตัวนี้มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ่าน่าจะบั๊กนะฮะทุกคนเนี่ยจริงๆเรากดตัวเมกาเอรูเรโดนะแต่ว่ามันขึ้นตัว <laughs> มันขึ้นตัวเศษของอ่าเซอร์ไนท์นะฮะทุกคน เนี่ยมันน่าจะบั๊กนะมันน่าจะเป็นติดบั๊กหรืออะไรสักอย่างนะฮะทุกคนนะ เออก็ไม่ได้แบบเป็นหน้าเป็นที่อารมณ์นะฮะทุกคนอ่ะก็ใช้เศษแปลงตรงนี้ได้ หรือตัวโปเกมอนได้โปเกมอนก็จะระบุธาตุเหมือนกันนะคะทุกคนอ่ะเห็นไหมแต่ถ้าตัวโปเกมอนเนี่ยก็หนึ่งตัวจะได้สิบเศษจะได้เยอะหน่อยนะฮะสำหรับการดอง ให้ครบแล้วก็ดองอ่าคอยถ้าครบหมดทุกอันแล้วก็กด อัพเป็นเมกาเอรูเรโดได้เลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ skin กันเลยนะนี่เลยนะสำหรับ skin เมกาเอรูเรโดใน ไอ ดี ของ เอฟ ซี ของเรานั่นเองเนาะออกแนวเท่เหมือนกันนะเออออกแนวแบบเท่ๆนะคะทุกคนเนี่ยความเท่ของมันถ้าไม่ใส่ skin จะเป็นแบบนี้อ่าไม่ใส่ skin ก็เท่อยู่แล้วนะพอใส่ skin มาปุ๊บก็เพิ่มความเท่ไปอีกนะฮะของ damage ultimate skill นะคะ หนึ่งจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นี่โอ้โหเท่เท่เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill ในการต่อสู้กันเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเรื่องของ skill ต่างๆเนี่ยพูดไม่ได้นะมันไม่ขึ้นมาให้นะทุกคนนะ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill กันเลยนะฮะตอนนี้เราเอาเมกาเอรูเรโดแบบใส่ skin ลงสนามต่อสู้แล้วนะฮะทุกคนสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ผู้เล่นใหม่แล้วอยากปั้นเนี่ยเอาเข้าทีมก็เล่นไปก่อนได้นะถ้าใครแบบมี S พัทยังไม่ครบแล้วอยากจะอัพตัวนี้จริงๆเป็น main ตัวนี้จริงๆอยากจะได้อะไรเงี้ยเออก็ทำเอาไว้ได้นะฮะทุกคนแต่ถ้าใครแบบเฮ้ยไม่เอาเสียเวลาอะไรอย่างงี้ก็ไม่ทำก็ได้แต่อันนี้พูดสำหรับคนที่แบบอยากจะทำจริงๆหรือแบบชอบจริงๆอะไรอย่างงี้ก็ทำได้นะฮะก็ดองไว้เนาะ อ่าเรามาดูที่ skill หนึ่งกันนะฮะ skill หนึ่งก็จะเป็นธาตุพลังจิตนั่นเองก็ดูแบบเอฟเฟกต์ skill ไปแล้วกันเนาะเรื่องของ skill เนี่ยมาการแปลหรืออะไรต่างๆมันไม่แปลมาให้นะคะทุกคนมันไม่แบบอ่าขึ้นข้อมูลรายละเอียดมาให้นั่นเองเนาะเราก็เลยพูดไม่ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์กัน เฮ้ย ตีแบบทะลุทะลวงมาก หลายรอบมากเลยทุกคนเท่นะคะเท่เรื่องของเอฟเฟกต์ skin ระดับ S เนี่ยต้องเทียบกับระดับ S นะจะไปเทียบกับอ่าเรื่องของ S พัทไม่ได้นะทุกคนเพราะมันแตกต่างกันมากนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแบบเรื่องของเอฟเฟกต์ skill สองกัน เอฟเฟกต์ skill สองเนี่ยก็จะเป็นท่าต่อสู้นั่นเองก็จะเป็นแบบเดี่ยวเหมือนกันเลยนะฮะเสียดายนิดนึงมันไม่เป็นแบบอันนี้นะ นี่เห็นไหมเป็นรูปดาวนะฮะรูปดาวพอตีเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรูปหัวใจขึ้นมาให้นั่นเองนะถือว่าเท่นะฮะเท่แล้วก็แบบสวยนะ เอฟเฟกต์ skill สองนี่ถือว่าสวยเลยนะคะ เป็นรูปดาวกับรูปหัวใจนั่นเอง มาดู ulti กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะอลังการขนาดไหนนะ เป็นแบบเดี่ยวเหมือนกันนะ เสียดายอะ ulti เป็นแบบหมู่นี่น่าจะหายไปเลยนะ นี่โอ้โหเฮ้ยเท่ โอ้โห ตีลังกามาแบบฟึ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 บ นี่แอคทีนึง โอ้โห เท่อะถือว่าเท่มากๆนะสำหรับ skin นี้นะ มากด skill หนึ่งไป skill หนึ่งไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่นะ อ่า สีสันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีนะฮะ เราต้องไปวัดกันที่ skill สองกับเรื่องของ ulti นั่นเองเรื่องของความเท่ แต่ ulti ระดับ S เนี่ยคือจะไปไวนะฮะ แต่ S พัทเนี่ยคือจะแบบ slow มาให้เราแล้วแบบนานนะ นี่เห็นไหมเท่ไหมทั้งเท่ทั้งสวยนะคะทุกคนแล้วกด ulti ไปเลยแล้วกัน ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะปึ๊บ นี่ โอ้โห ยื่นดอกกุหลาบให้ นี่ใช้ดาบลากไปนะฮะ ตีลังกา ฟันฟึบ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  เอ้ยเฮีย แอคหนึ่งที ถ้าเป็นแบบเรื่องของ damage หมู่อ่ะ เออ ตีหมู่อะไรเงี้ย น่าจะหายเยอะเลยนะ อาจจะหายหมดก็ได้นะคะทุกคนหมดตีอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเรามากด skill สองต่อ อันนี้ชอบ skill สองอ่ะ เนี่ย รูปดาวนี่ตีเสร็จเราเป็นรูปหัวใจสวย skill หนึ่งต่อนะฮะ เราไม่ได้กด ulti นะ อ่ะ กด skill หนึ่งไปต่อ เนี่ยเสียดาย มันไม่เป็น damage หมู่นะฮะ กดสองต่อเลย นี่ นี่ความสวยงามของ skill สองกดหนึ่ง เนี่ยถ้าเป็นตัวที่แบบ skill เดียวๆแบบนี้ แล้วก็ทั้ง ulti เลยด้วยเป็นแบบเดียวหมด ก็คือมันจะนานมากนะฮะ นี่เรากด ulti ไปเลยแล้วกัน ใส่กับลูเกียนะ นี่เท่ โอ้โห กดตีลังกามาปึ๊บ นี่ตอนแรกมันจะเป็นดอกกุหลาบด้วยนะ เป็นเงาเงาแบบดอกกุหลาบด้วยนะ ลูเกีย ulti มา เราใครที่มีตัวอื่นๆสำหรับระดับ S หรือ skin ระดับ S skin S พัทก็ได้ที่พี่ยังไม่เคยรีวิวอ่ะ เออก็ทักแชทเพจมาได้นะ หรือตัวระดับ S ที่พี่ยังไม่เคยรีวิวก็ ทักมาได้เลยนะ นี่ skill สองสวยงาม อุ้ยนึกว่าหายไม่หายอ่ะ นี่มันจะเด้งเลือดมานะฮะทุกคนสำหรับ อ่าลูเกียนะ เราใช้ skill หนึ่งไปเลยนะ ไม่หาย <laughs> นึกว่าจะหายแล้วแต่เราจะหาย เราจะหายไปก่อนแล้วนั่นว่าเนี่ย มันตีแล้วมันเด้งเลือดมานะฮะสำหรับลูเกียนะ ปึ๊บ หายแน่นอน skill นี้เรียบร้อย นี่ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องของเอฟเฟกต์ skill เมกาเอรุเรโดนั่นเอง อันนี้บอกสำหรับคนที่อยากจะได้เนาะ เออ เราแนะนำพูดของอะไรต่างๆไปแล้วนะฮะทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบ แล้วอยากจะได้จริงๆ อยากจะทำเมกาตัวนี้จริงๆ ก็ทำได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ว่าคิดว่าแบบเฮ้ยเสียเวลาเสียแบบการดองของการใช้เวลาปั้นอะไรอย่างนี้เอา S พัดดีกว่า อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับใครที่แบบเอ้ยบางคนเขาก็อยากจะได้จริงๆ ชื่นชอบตัวนี้จริงๆค่ะไม่แบบไม่ซีเรียสเรื่อง S พัดระดับ S แค่แบบอยากได้ตัวที่ชอบ อยากได้ตัวที่จะแบบเป็นเมการะดับ S อะไรอย่างนี้ก็ทำได้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการรีวิวสกินเมกาเอรูเรโดะนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีสกินอื่นๆนะคะ S พัดก็ตามหรือระดับ S ก็ตามหรือระดับ S ตัวใหม่ๆ S พัดตัวใหม่ๆ ก็ทักแชทเพจมาได้เลยนะคะลิงก์เพจก็อยู่ใต้คลิปนั่นเองเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ